สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Summoners War Chronicles นะครับ เราจะมาพูดกันเรื่อง patch อัปเดตกันครับวันนี้อ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะขอแยกเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะ อย่างคลิปนี้เราจะมาพูดคอนเทนต์สมรภูมิแล้วกันที่ที่ว่ามีสมรภูมิแบบใหม่ก็คือเกาะเกาะน้ำตกนภาเข้ามา ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นป่าเงาจันทร์ใช่ไหมอ่าซึ่งอันนั้นจะเข้าไป เก้า วี เอส เก้า อ่าก็คือ เก้า คนสู้กันต่อ เก้า คนอ่าคราวนี้จะเป็นโหมดใหม่ก็คือ ห้า คนสู้กับ ห้า คนอ่าซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เปลี่ยนอันเก่าตัดออกแล้วเป็นอันใหม่นะ มันจะสลับไปสลับมานะครับผมอ่าซึ่งอย่างของซีซั่นนี้ก็จะเป็นของเกาะเกาะน้ำตกนภาอ่ะคราวนี้เรามาดูวิธีการลงดีกว่า เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆก่อน ว่าเกาะน้ำตกนภาเนี่ย เราลงแล้วเราจะได้อะไรเป็นส่วนใหญ่แล้วกันนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเราจะได้โกเป็นส่วนใหญ่กับตาแห่งชัยชนะ ก็คือตาไอ้ตัวเนี้ยครับเนี่ยไอ้ตาแห่งชัยชนะอันเนี้ยที่เอาไปแลกเหรียญร้านค้า ซึ่งมันจะได้อ่าถ้าถ้าไม่ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนนะไอ้ในป่าเงาอ่ะคือมันจะได้เยอะกว่าป่าเงาค่อนข้างเยอะมาก ตามที่ผมไป test มาของเกาะน้ำตกนะ แต่ต้องดูก่อนว่าเดี๋ยวพอป่าเงาเข้ามาในซีซั่นหน้าเนี่ยเขาจะปรับปรับไอ้ตัวเหรียญเหรียญตาแห่งชัยชนะเนี่ยให้มันมากขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันมากขึ้นตามก็แสดงว่ามันได้พอๆกันเนาะแต่ตอนเนี้ยมันได้เยอะกว่าแน่นอนครับรอบละสิบกว่าเหรียญสิบกว่าเหรียญสิบกว่าเหรียญจากที่ป่าเงามันจะได้รอบประมาณ หกเจ็ด เหรียญเนาะใช่ไหมอ่าแต่สิ่งที่ต่างกันแน่นอนเลยก็คือไอ้ศิลาสวงสวรรค์ไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีนะครับจะไม่มีในนี้แต่เพื่อนๆจะได้เป็นเงินแทนซึ่งเงินก็จะได้ค่อนข้างเยอะรอบหนึ่งต่ำๆก็แสนหนึ่งอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการลงต้องทำยังไงบ้างนะครับผมอย่างที่บอกไปมันเป็น ห้า วี ห้า เนาะอ่าซึ่งผมอัดไว้แล้วแหละเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูเลยแล้วกันอ่ะมาครับต้องบอกก่อนว่าโหมดเนี้ยจะเป็นโหมดการแคปฐานหรือแย่งธงกันนะครับผมซึ่งมันจะมีตำแหน่งธงทั้งหมดห้าตำแหน่งอยู่ฝั่งหน้าเราเลยแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้วก็ตรงกลางอ่ารวมกันเป็นห้าแห่งซึ่งแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะได้คะแนนแตกต่างกันซึ่งตรงกลางก็อาจจะได้คะแนนเยอะสุดเนาะอ่าซึ่งอันนี้มันไม่ค่อยมีรายละเอียดให้เราดูกันดังนั้นตอนเนี้ยที่ผมเข้ามาสังเกตไหมครับผมจะมายืนฝั่งทางซ้ายแล้วก็เพื่อนๆก็จะไปอยู่ตรงกลางแบ่งกันอ่ามีห้าคนก็แบ่งกันไปผมก็วิ่งมาฝั่งซ้ายเพื่อที่จะมาแคปธงฝั่งซ้ายก่อนอืมอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเราเพื่อนๆดู map minimap ตามไปด้วยก็ได้ครับอ่าฝั่งนู้นเขาก็มาเหมือนกันเราก็ต้องจัดการเพื่อวิ่งเข้ามาในออร่าวงตรงนี้เห็นเห็นไหมครับแล้วก็ตอนนี้ฝั่งผมเป็นฝั่งสีเหลืองมันก็จะโล ดเหมือนโหลด cap จนกว่าจะเป็นฝั่งเราก่อน จนกว่าจะขึ้นเป็นสีเราก่อน พอขึ้นปุ๊บ อ่ะ โหลดเสร็จละ มันก็จะไปต่อได้ แล้วต้องบอกก่อนว่า ความไวความช้าของ gate ขึ้นอยู่ที่ หนึ่ง ที่ธงนะครับ ว่าธงเนี้ยมันเป็นธงใหญ่หรือธงเล็ก สอง จำนวนคนในการยืน อืม อ่ะ ส่วนอันนี้ครับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้มันเป็นธงของฝั่งสีม่วงอยู่แล้ว คราวนี้วิธีทำก็คือเราจะต้องมายืน cap ให้สีม่วงออกไปก่อน หนึ่งรอบ เสร็จปุ๊บ ค่อยเป็นสีเหลืองที่จะเป็น cap ของเราอีกหนึ่งรอบ อ่า ดังนั้น keyword ของการเล่นโหมดนี้ควรจะต้อง cap ฐานนะครับ อ่า แล้วจะได้แต้มอะไรครับ ในการ cap ฐานจะได้แต้มไมล์แทน เหมือน เหมือนแต้มขุดในป่าเงา อืม อันนี้คือแต้มหลักๆที่ได้กัน ต่อมาจะเป็นแต้ม แต้มจากการฆ่าคนครับ ก็คือ kill คนแบบนี้จะได้ สองพัน เอ้ย พันสอง พันสอง แล้วก็ได้จากการ assist อ่า ก็คือครบเลย มี kill มี assist แล้วก็มีไมล์ ซึ่งไมล์ในที่นี้ก็คือการ cap ฐาน อ่า ซึ่ง อ่ะ อันนี้คือฝั่งทางขวา ถ้าสังเกตดีๆ ฝั่งทางขวามันจะเกิดขึ้นตอนที่เขาเริ่ม cap ฐานกันแล้ว อืม สังเกตไหมผมจะไม่ค่อยไล่ฆ่าคนเท่าไหร่ ฆ่าเฉพาะที่จำเป็น cap ฐานเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไป cap ฐานเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไป เพราะว่า keyword คือการทำให้เราครองฐานให้นานที่สุด ยิ่งครองฐานได้เยอะ ระยะเวลาในการที่จะให้คะแนนมันเด้งขึ้นเด้งขึ้นเนี่ย มันจะไว มันจะเยอะกว่า นะ อ่ะ อย่างอันนี้ อ่ะ นี่เขากำลังมาแย่งผมละ ผมก็ต้องพยายามยืนในฐานตัวเองให้มัน cap ได้ก่อน อ่า ซึ่งถ้าได้หรือไม่ได้ตอนเนี้ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี มันเป็นการขัดได้ สมมติว่าเรากำลังชาร์จอยู่ มันกำลังจะเต็มแล้ว อีกฝั่งหนึ่งมายื้อ มายื้อไว้ มันก็จะหยุด ดังนั้นเวลาเล่นหรือเวลาไล่ฆ่า พยายามฆ่ากันอยู่ตรงฐาน อ่ะ อันนี้รอบที่สาม ผมมาลองกระโดดลงตรงกลางดู อันนี้คือฝั่งตรงกลาง อืม ถ้าสังเกตดีๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่ามันมีทั้งซ้ายกลางแล้วก็ขวาที่สามารถวาร์ปไปได้เลย อ่า ดังนั้นเพื่อนๆลองค่อยๆคิดทริคดูว่าเราจะต้องจัดการยังไงทำยังไงเนาะ อะไรประมาณนี้ อืม อ่า อย่างเนี้ยผมก็จะไป อ่ะ ก่อนจะไปต้องดูก่อนว่ามันมีคนจะมาโด้ฐานเราหรือเปล่า เราต้องจัดการก่อน ซึ่ง โอ้ โดนลุมแล้วตอนนี้ โอ้ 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 ตายไปเลยจ้า โดน Oracle อ่ะ อย่างน้อย เราได้ไอ้คิวหนึ่งด้วย อืม แต่คิวนี้จะต่างจากป่าเงาเนาะ มันจะได้ทีละพันสอง จะได้เยอะกว่า อือฮึ แต่ยังไงก็ตามในการ cap ฐานเนี่ยก็น่าจะได้เยอะที่สุดนะครับในเกมนี้ตามที่ผมลองไปเล่นมาเนาะไปเล่นมาสี่รอบแล้ว อ่า สำหรับวันนี้ อ่า ซึ่งจะบอกว่าพอ cap ฐานทำไมถึงได้เยอะกว่า เพราะมันจะมีการเด้งฐาน ถ้าสมมติมันเป็นเด้งแต้มเนาะ ถ้ามันเป็นเทม เป็นธงของเราเนี่ยมันจะเด้ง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 เรื่อยๆเลย อ่า มันก็จะมีโอกาสชนะได้ดีกว่า ดังนั้นอย่าไปไล่ฆ่ากันรัวๆนะ ช่วยกัน cap ฐานด้วย อ่าดูสังเกตแต้มผมจะเป็น คิว สามพันหกร้อย assist สี่ร้อย แล้วก็เป็นค่าอ่ะผมพลาดไปนิดนึง ไม่ใช่ค่า ไมล์ แต่เป็นค่า F แทนแล้วก็เป็นเป็นค่า F ซึ่งย่อมาจากอะไรอันนี้ไม่แน่ใจ แต่มันคือการแคปฐานนั่นเอง โอเคเนาะแล้วก็สังเกตไหมครับ เหรียญได้ตั้ง สิบเจ็ด เหรียญเลย เยอะกว่าป่าเงาอีกเยอะเลย ซึ่งไม่แน่ใจว่าป่าเงาเขาจะปรับด้วยหรือเปล่าเนาะ แต่ที่สำคัญคือเงินอีกแสนเจ็ดเลย เยอะมากครับ ยังไงลองไปทำดูเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับผม ก่อนจากกันไปขอโฆษณาแป๊บหนึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผม สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า สาม ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย แปดโมงจนถึงตีสองได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลยอ่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับอัป patch ใหม่เนี่ยให้ดูอีกเนาะ อาจจะเป็นตัวละครใหม่ มอนสเตอร์ใหม่อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ